ทุกคนคะ ก่อนหน้านี้อ่ะแอมเครียดและแอมก็กลุ้มใจมากเลยนะคะ ผมแอมอ่ะร่วงแล้วก็บางมากเลยค่ะ หวีผมแต่ละทีนะคะ ผมหลุดออกมาเป็นกำเป็นกำเลย สาเหตุมาจากการที่แอมชอบทำเคมีบนเส้นผมบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสีผม ย้อมผมยืดผมนะคะ แอมเครียดมากเลยค่ะช่วงนั้น เพื่อนที่สนิทของแอมก็เลยได้แนะนำแชมพูลดผมร่วงให้ค่ะ นี่เลยจ้า เจ้าแชมพูขวดนี้เลย Herbalista Intensive Fresh Herbal Shampoo ค่ะ ซึ่งแอมได้ลองใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ 3 อาทิตย์ได้ มีผลลัพธ์ที่น่าประทับใจมากเลยค่ะ แอมเลยอยากมาบอกต่อทุกๆคนค่ะ ข้อแรกที่แอมชอบมากเลยนะคะ คือกลิ่นค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ให้อารมณ์แบบสมุนไพรสปาสปาอารมาผ่อนคลายทุกครั้งที่สระนะคะ เพราะเจ้าแชมพูขวดนี้เนาะมีส่วนผสมของสมุนไพรสดเข้มข้นถึง 7 ชนิดค่ะ และยังมีส่วนผสมที่สำคัญนะ คือ Apple Stem Cell ค่ะ เป็นสเต็มเซลล์ของแอปเปิลพันธุ์หายากจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติ 1. ช่วยยืดอายุเซลล์รากผมค่ะ 2. ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมค่ะ 3. กระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมค่ะ แอมก็ได้ลองใช้มาประมาณ 3 อาทิตย์แล้วนะคะ ผลลัพธ์ก็คือ ผมแอมร่วงลดลงมากค่ะ ผมแอมนุ่มรื่นหวีง่ายไม่พันกันเลย ที่สำคัญนะคะ ชี้โดชี้เดเต็มหัวเลยค่ะ มีลูกผมเกิดใหม่ขึ้นเพียบเลยค่ะ ทดแทนผมเก่าที่แอมร่วงลงไปนะคะ ไม่ใส่สีไม่ใส่พาราเบนค่ะ ปลอดภัยใช้ได้ทุกคนเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ